สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับช่องน้องน้ำ Channel นะคะ มาพอกันในโค้งสุดท้ายที่ศาลแม่ตะเคียนวรรณมณีเนาะค่ะท่านผู้ชมกะมื้อนี้ค่ะท่านผู้ชมมาโค้งสุดท้ายมาขอเจ้าแม่โค้งสุดท้ายนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้น้องน้ำกะมาผู้เดียวคือเก่าเพราะว่าบ่มีหมู่มาพี่ปูผู้คนอื่นเพิ่นก็บ่ว่าง แล้วสิถามหมู่กะเลขออกก่อนพอดีท่านผู้ชมกะบ่เป็นหยังเพราะว่ามาก็บ่ได้มาเดึกเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะกะที่นี่มื้อนี้มาแนมเห็นชุดเจ้าแม่เพิ่นหล่นลงสงสัยสิลมสิฝน เพราะว่ามื้อนี้ตอนมื้อนี้ก็มีฝนเด้อค่ะท่านผู้ชมตอนนี้ก็ฟ้าเหลี่ยมบ่รู้ว่าฝนสิตกค่ำบ่เนาะบอกไปบอกมาข่อยลืมใส่ไมค์ข่อยฟ้าวเปิดกล่องท่านผู้ชมก็บ่เป็นหยังมันได้ยินอยู่เพราะว่าเปิดอยู่ไกลๆเนาะค่ะก็สิมาขอโค้งสุดท้ายของงวดวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่เนาะค่ะงวดที่แล้วน้องน้ำมามาโค้งสุดท้าย มาลูบแป้งปรากฏว่าเลขลูบแป้งเขาเนาะค่ะท่านผู้ชม เลขลูบแป้งเขาก็คือน้องน้ำเห็นอ่าสองสามหนึ่งนี่แหละค่ะ เห็นสามตัวนี่แหละกับเขาอยู่เนาะค่ะกับผู้อื่นผู้ลางคนเพิ่นก็เห็นเป็นอ่าตัวอื่นไปเนาะค่ะก็คือจังว่าบ่คือกันแต่ละคนเห็นบ่คือกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวมื้อนี้ แน่นอนว่าต้องลูบแป้งนำเนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวสิจุดเลขธูปกับลูบแป้งเนาะค่ะ เพราะว่ามาหาเจ้าแม่ก็ต้องลูบแป้งเนาะ อันนี้เพิ่นเปลี่ยนชุดเนาะค่ะ เมืองในคลิปหนุ่มอาร์มเจอยู่แล้วเปลี่ยนชุดให้เนาะนี่ มาเป็นชุดสีเขียวเลยกะงามคือการงามไปอีกแบบกะงามทุกชุดล่ะค่ะท่านผู้ชมชุดเจ้าชุดแม่ตะเคียนอยู่นี่เนาะค่ะงามทุกชุดบัดที่นี่เพิ่นเปลี่ยนให้เป็นสีเขียวแต่ว่าสังเกตเบิ่งแม่ตะเคียนเพิ่นมักสีเขียวเนาะค่ะท่านผู้ชมจำได้เลยมากับแม่ ตั้งแต่ตองหวดพุ่นละค่ะ มากับแม่ชุดสีเขียวน่ะท่านผู้ชม ปิวขยับอยู่จั่งซั่นล่ะเขาเรียกขยับอยู่ชุดเดียวเนาะค่ะชุดอื่นบ่ขยับเนาะไปท่านผู้ชมเดี๋ยวพาไปบอกกล่าวเตรียมของกราบไหว้แม่วันมณีนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมไปค่ะ ไปเนาะค่ะ โอ้แมงอย่างหลายเลยท่านผู้ชม แมงเยอะมากนะคะน้องน้ำก็เอารถมอไซค์ขี่มอไซค์มาเนาะอืมโอ้มีหอดบริวารโอ้สื่อไก่สื่อนี่มาถวายนำนะคะไก่เงินไก่ทอง ไก่โจรนี่ท่านผู้ชม แม่ตะเคียน วรรณมณีนะคะ เปลี่ยนชุดใหม่แล้วเป็นสีเขียว นี่ ชุดสีเขียว สาธุเด้อแม่ตะเคียนวรรณมณีเด้อแม่เด้อมื้อนี้ลูกหลานมาขอโค้งสุดท้ายขอให้แม่โปรดผายเมตตาลูกหลานเด้อพร้อมทั้ง เอฟ ซี ลูกหลานลูกหลานเจ้าแม่ทั้งบ้านทุกทุกท่านทุกทุกคนเด้อให้เพิ่นมีโชคมีดวงเฮงๆปังๆงวดสิมานี่เด้อแม่อืมเดี๋ยวสิไปเก็บชุดให้เพิ่นอยู่เนาะค่ะ เดี๋ยว น้องน้ำเก็บชุดกันเห็นชุดเพิ่นปิว น่าจะฝนตกลม นะคะนี่ ชุดนี้ ข่อยหอยบ่ถึงข่อยหอยถึงแค่ซ้ำนี่ท่านผู้ชม ไม่เป็นหยังหรอก แม่งหลายค่ะ แม่งหลาย นี่ ป่ะ เนาะเมืองบริเวณรอบๆก่อนว่า มีอีหยังบ่ เนาะค่ะ หาเถื่ออุ๊ย เสียงหยัง เสียงอะไรท่านผู้ชม อืม เสียงอะไร ไม่รู้นะ นี่ทะเบียนรถ เจ็ดหกหนึ่งสอง แม่วันมณีนะคะศาลแม่วันมณีสร้างเมื่อ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะท่านผู้ชม เลขหางประทัด เลขหางประทัดผู้ลางคนเพิ่นจำบ่ได้เนาะค่ะเลขหางประทัดก็คือ อ่าหนึ่งหก หนึ่งหกกับ แปดหกหก อืม เนาะค่ะ ไป ท่านผู้ชมเดี๋ยว สิพา ไปกราบไหว้นำกันซะเออฟ้ากะเหลี่ยม เนาะยานฝนตกเนาะค่ะท่านผู้ชมปาไปเตรียมของกราบไหว้นำกันค่ะท่านผู้ชมไปค่ะ มาค่ะท่านผู้ชมมาเตรียมของ กราบไหว้แม่นำกันเด้อท่านผู้ชม นี่มีผลไม้ มาไหว้เพิ่น มาขอเลขว่าง่ายขอเลขโค้งสุดท้ายนำเพิ่นนี่ล่ะ อืม เจ็ดปูกับบ่ว่างเนาะค่ะ เพิ่นไปอั่น ผูกผ้าท่านผู้ชม ไปผูกผ้านี่ ออกพรรษาแห่งสิบ่ได้เห็นเพิ่น เพราะว่าออกพรรษากับงานบวชงานบุญเนาะค่ะ งานบวชงานบุญเพิ่นก็รับงานไว้ แล้วเพิ่นก็ ไปผูกผ้า อย่าว่าแต่ เอฟ ซี บ่พ้อน้องน้ำก็บ่พ้อเพิ่นคือกัน โอ้ นั่น อืม ท่านผู้ชม คือลมมากสิ คือลมมากสิเนาะท่านผู้ชม เห็นไหมท่านผู้ชมเห็นไหม เป็นลมเลยนี่ แบบว่ามีลมไหมท่านผู้ชมที่แรกมาบ่มีลมเลย บ่รู้จะจุดเทียนได้บ่เนาะค่ะ เพราะว่า ลมหรือว่าฝนสิตก ลมฝนหรือเปล่าท่านผู้ชม เห็นบ่ลมฝนเด้ มา ท่านผู้ชมเด้อขออนุญาตจุดเลขธูปโอ้ยจุดอัน จุดธูปก่อนบอกกล่าวเพิ่นก่อน อืม ลมคัก มา ผู้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ลูกหลานแม่ทุกคนเนาะค่ะ มาตั้งจิตอธิษฐานบอกกล่าว แม่วันมณีไปนำกันเด้อ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุ สาธุ สาธุเด้อ แม่วันมณีผู้สวยสดงดงาม ผู้หูแก้วตาทิพย์ มื้อนี้ลูกหลานได้เดินทางมาหาแม่เพื่อที่สิมาขอโชคขอแนวทาง เออ ไปฝากลูกหลาน เอฟ ซี เจ้าแม่ทางบ้านทุกๆท่านทุกๆคนเพิ่นผู้เพิ่นอยู่ไกล เดินทางมาบ่ได้ เออ มื้อนี้มาขอโค้งสุดท้ายสิขอเลขธูปกับรูปแป้งขอเจ้าแม่จงโปรดดลบันดาลให้เข้าเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง สามโตตรงๆ ของงวดวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่เด้อเจ้าแม่เด้อ อืม พุ่นน่ะ ลมสวยๆมา อืม แนวใดบ่ดีบ่งามกับปัดออก ยู้ออก ซุกออก สาธุ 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 อยากได้หยังน้อแม่ เออ ดีใจอันใด สมาหัวเราะคักแท้ อยากได้อันใด แนวใด เออ ท่านผู้ชม เมื่อกี้บ่รู้ บ่รู้น้องน้ำคิดไปเองหรือเปล่า ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่า เมื่อกี้ได้ยินเสียงเจ้าแม่หัวเราะ อืม อุ้ย ขนคิงลุกเลยค่ะ ขนคิงลุกได้มาผู้เดียวพร้อม ท่านผู้ชม เฮ้ย เสียงหยัง เสียงอะไร สติ สติเนาะค่ะท่านผู้ชมสติ อืม บ่รู้ว่าเจ้าแม่อยากได้อีหยังแต่ว่า เพิ่นบ่ได้เป็นทุกข์เป็นโศกคือตะกี้แล้วตะกี้เพิ่น ได้ยินเสียงเพิ่นไห้เพิ่นฮ้องเพิ่นไห้ท่านผู้ชมตั้งแต่บ่ทันมีหลังคาตั้งแต่อยู่หม้องเก่า เพิ่นฮ้องเพิ่นไห้เพิ่นฮ้อนแดด เออหลังจากมีหลังคามีทุกสิ่งทุกอย่างมีหุ่นมีรูปปั้นมีหยังทุกสิ่งทุกอย่าง เพิ่นบ่ไห้อีกจักเทื่อท่านผู้ชม เพิ่นมีแต่ความเมตตา อืมมาเทื่อนี้เพิ่นก็ หัวเราะแต่บ่รู้ว่าเพิ่นสิสื่อฮอดอีหยัง ก็ถามเพิ่นอยู่ได้ว่าอยากได้หยังต้องการหยัง เนาะค่ะ กลับไปเข้าฝันเด้อแม่เด้อไปเข้าฝัน ไปเข้าฝันลูกหลาน เออ หรือสิไปเข้าฝันบอกสามตัวตรงๆก็ได้ แดงจึงครึ่งสามตัวตรงๆแห่งดี นี่นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวสิจุดเลขธูป เลขธูป อันนี้มองไว้เทียนเพิ่นบอก สาธุ สิไปลูบแป้งเด้อ ขอสิไปลูบแป้งก่อน ขออนุญาตลูบแป้งเด้อแม่เด้อ ลูบแป้งให้ปรากฏเลขออกขึ้นมาสามตัว ตรงๆ ชัดๆ ปกติน้องนาเป็นลูบข้างหลังเลยค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเด้อ สิเอาเอาไฟจากนี้เนาะ กี่เสียงอย่างทั้ง ไม่มีอะไรนะ มีแต่ผักบุ้ง หาหมองรูปแต่งก่อนท่านผู้ชม ทางนี้ล่ะเพราะว่าทางนี้แปลนดี อืมก็ตกใจ ปรากฏเลขชัดๆเด้อแม่เด้อ อืม เรียบร้อยท่านผู้ชม เดี๋ยวสิเอากล่องมาซองมึงน้ำกันเด้อ ผู้ลงทุนถามว่าคือกล้ามาผู้เดียว มันบ่ไกลท่านผู้ชมมันบ่ไกลจากบ้าน อุ้ย อืม เสียงเอียง เสียงหลังคา มันไม่ได้ไกลจากบ้านประมาณ เท่าๆไปปู่ขุนหาญ ใกล้กว่าไปปู่ขุนหาญ เนาะค่ะ ประมาณสองโล สองสามโล เลขธูป ใหม่บ่ทันเบิด เอาจังสิ ไปซองเลขอยู่ที่น้องน้ำลูบแป้งเนาะ ขึ้นแล้วเด้ น้องน้ำเห็นแล้ว อืม เห็นแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวพ่อเอากล่องไปเมืองคักๆนี่บ่รู้ว่า สิโตได้แท้อะ จังสันไปเมืองน้ำกันก่อนเพราะว่า จังสิได้เห็นพร้อมกัน เอาไฟไปซองน้ำกันเลยเนาะค่ะท่านผู้ชม แล้วก็มาเมืองเลขธูปแล้วก็กลับบ้านเนาะค่ะ ไปค่ะ ไป นะคะท่านผู้ชม เมื่อกี้น้องน้ำก็เก็บสาเก็บของ อืม เก็บสาเก็บของไปไว้รถ เนาะค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเมือง เลขรูปแป้งก่อนละกัน เพราะว่าเลขธูปใหม่บ่ทันเบิด เมื่อกี้อะท่านผู้ชม ไม่รู้เสียงเข้ากล้องหรือเปล่า น้องน้ำไม่รู้นะคะ แต่ว่าได้ยินเสียง แม่จริงๆ อืม ได้ยินเสียงจริงๆ แล้ว เหมือนเสียงตู้เสียงอะไรขยับสักอย่าง อยู่ตรงนี้นะคะ อืมน้องน้ำก็บ่รู้เด้ บ่รู้ว่า อิหยังขยับ อืม อืม ท่านผู้ชม เหมือน เหมือนแม่ขยับเลยท่านผู้ชม อืม สาธุสาธุสาธุอยากได้หยังน้อแม่เออคันสิมาบอกเลขนั่นก็บอกมาเป็นโตโลดเจ้าแม่ บอกมาเป็นตัวเลยสามตัวตรงๆเลย ไม่งั้นก็ไปเข้าฝันเด้อเจ้าแม่เด้อไปเข้าฝันลูก ไปเข้าฝันลูกหลานเด้อแม่เด้อเออ ไปเข้าฝัน เขียนใส่มือให้โลด ตัวแดงจึงคืงสามตัวตรงๆเลย ก็สิได้มาบอกบุญบอกต่อให้ลูกหลานแม่ได้รู้ได้เห็นได้ฟังนำกันเด้อแม่เด้อ ก่อน วันที่สิบหกนี่ ท่านผู้ชม แม่แม่จริงๆ จริงๆท่านผู้ชม ฝากไปเบิ่งเหล็ก ลูกแป้งก่อน เมื่อนี้น้องน้ำลูบแป้งอยู่ตรงนี้ ท่านผู้ชม พ่อตะลูบ เห็นเหล็กเลย เนี่ยซูมดูใกล้ๆนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยว ซูมดูใกล้ๆเลย สามเก้าห้าท่านผู้ชม ใช่ไหม อ่ะเดี๋ยว สามเก้าห้าหรือสาม ศูนย์ห้า สามเก้าห้าหรือสามศูนย์ห้านะคะ ที่น้องน้ำเห็นนะ แต่ไม่รู้ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนนะคะ น้องน้ำไม่รู้ ลองคอมเมนต์มานะคะ ลองคอมเมนต์ลองแชร์กันดูนะคะว่า เราเห็นเลขตัวเดียวกันหรือเปล่า หรือว่าเห็นตรงกับ คนไหนหรือเปล่านะคะ ขนลุกท่านผู้ชม มาคนเดียวอีกต่างหาก ถ้าใครที่ดูไม่ไม่ชัดนะคะ แคปหน้าจอนะคะ แคปหน้าจอแล้วก็ไปเปิดดู ซูมดูขยายดูอีกทีนะคะท่านผู้ชม ตามนั้นนะคะ ตามนั้นล่ะท่านผู้ชม เดี๋ยว โอ้ยไปเมืองเลขธูปนำกัน ไปดูเลขธูปแล้วก็กลับบ้าน อ่ะ ท่านผู้ชมเลขธูป ตัวแรกเป็นเลข สาม แม่นบ่ เลขสาม นะเลขสามแล้วค่ะ ตัวแรกเป็นเลขสาม สามสี่แปดท่านผู้ชม สามมือเก่าก็ได้สามสี่แปดเก้าสี่แปดนะคะ สามสี่แปดหรือว่าเก้าสี่แปด นะคะท่านผู้ชม ของงวดประจำวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีเฮงๆปังๆกันทุกๆคนเด้อค่ะงวดสิมานี่ เฮ้ย ท่านผู้ชม คือทำให้อย่างยางผ่านหลังว่าหันหลังเมื่อกี้ เมื่อกี้เหมือนมีอะไรเดินผ่านข้างหลัง เย็น เย็น เย็นแบบ ผ่านไปเมื่อกี้คือจังผู้ใดเปิดตู้เย็นเห็นไหมความรู้สึก ความรู้สึกเหมือนคนเปิดตู้เย็นน่ะท่านผู้ชมแบบเย็นแบบนั้นเลย เมื่อกี้อ่ะท่านผู้ชม อยู่ข้างหลังเนี่ย อืม เอาสิ ดับเทียนให้ไปแล้วเนาะค่ะ ขอลาเด้อแม่เด้อลูกหลานขอกราบลาแม่เออต้องการสิ่งใดอันใดสิบอกเลขตัวใดหรืออิหยังจังใดกลับไปเข้าฝันบอกเด้อแม่เด้ออืมอยากได้อิหยังไปเข้าฝันบอก อืม ให้ลูกหลานเดินทางกลับอย่างตลอดปลอดภัยเด้อแม่เด้อ ให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านโชคดีเฮงปังๆมีโชคมีลาภกันทุกผู้ทุกคนถือรางวัลใหญ่ๆกันงวดสิมานี่เด้อแม่เด้อ สาธุสาธุสาธุ ไปนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยว กลับ นะคะกลับบ้านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องน้ำ Channel นำแน่เด้อค่ะท่านผู้ชมแล้วก็ทีมงานทุกๆช่องนะคะมื้อนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมทุกๆท่านไปก่อน เดี๋ยวคอยเก็บของก่อนโอ้ย เดี๋ยวนะคะ ไป โชคดีกันทุกๆท่านคืนนี้นอนหลับฝันดีค่ะสวัสดีค่ะ